ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงกว่าๆนะคะคนไม่รู้ว่าจะได้เที่ยวไหมว่าจะได้เปลี่ยนโปรแกรมหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยดูอีกทีค่ะ
เย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นที่สองที่เราอยู่เชียงใหม่นะคะ
้สวัสดีครับทุกคน แล้วก็นี่เป็นวันที่สอง เชียงใหม่แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอแม่ริม
อำเภอแม่ริมนะคะนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะสถานที่แบบไว้จิบชาใช่ไหมนั่งจิบชากินชิวๆนะคะ
ใช่
Jungle The Cafe ค่ะ
ฝนตก
ถนนโคตรลื่นเลยตากลัวมากกลัวโค้งเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันว่าเราจะกินอะไรเช้านี้ค่ะ
Thank you ต่อ
สังเกตว่าจะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะช่วงนี้ สงสัยเขากลัวโควิดกัน
นี่ฝนตก ถ้าเกิดฝนไม่ตกนะ เราจะได้นั่งตรงนี้ แต่ตอนนี้นั่งไม่ได้เพราะฝนตกเปียก เราต้องไปนั่งข้างบน ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวว่าไปถ่ายอะไรกิน ครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านแล้วนะฮะ แต่ว่า เหมือนกับว่าเราจะต้องไปหากินข้าวที่อื่น เพราะว่าเหมือนกับฝนมันตก แล้วไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ
ไม่ต้องเหมือนหรอกคือตกเลย
อ่า
<laughs> มันตกเลย
เขาก็เลยไม่มีอาหารขายให้เรา
สั่งมาทำอะไรที่ดี
อันนั้นอะไร
นมร้อนนะคะ
เรากำลังจะไปหาข้าวกินกันแล้วนะครับ ฝนตก แรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว เปียกแล้ว ไปกันนะ ไปกันเถอะ
เหนื่อยเหนื่อยเพราะว่าเดินขึ้นมามันจะเป็นแบบดอยเนาะ
ทางชันอ่าฮะ
มันเหนื่อยตอนขึ้นมานี่แหละ แต่ความจริงวันนี้อ่ะเรามีโปรแกรมแบบไปไล่ช้า
แล้วก็ปางช้าง
แล้วก็ไปปางช้างแต่ว่าฝนตกอ่ะทุกคนมาเชียงใหม่คราวนี้คือแบบว่า ไม่ได้เที่ยวเลยเที่ยวแต่ในเมืองเมื่อวานก็ถือว่ามีแต่ไปกินเนาะ
ใช่
แล้วก็ไม่ได้เที่ยวว่าเมื่อวานมาก็มาเหนื่อยๆแล้ววันนี้ก็คือแบบหวังว่าจะเที่ยววันนี้ให้เต็มที่แต่ว่า
เจอพายุ
ใช่โอเคขึ้นรถค่ะไปหาของกินก่อนหิวข้าว
โอเค
โค้งบอกๆนะเราผ่านโค้งที่แบบหนักหนามาอยู่
จากที่ลงมานะครับ ฝนมันหยุดตกแล้วเราก็เลยแวะเลยครับ
ปางช้างแม่สานะคะ ช้างกูอยู่ไหนแต่มินตาว่าเอาช้างกูมา
ช้างกูอยู่ไหน เราอยู่กันนี่
เออ เอาเลยฟังให้เต็มที่เลย
นี่เลย ปางช้างแม่สา
ฟังให้เต็มที่เลย
ปางช้างแม่สา
ฟังให้เต็มที่เลย
มาวัด วัดวัดอุณหภูมิก่อนนะก่อนจะเข้าไปทุกครั้งเดี๋ยวใส่แมสก่อนแล้วเข้าไปเดี๋ยวเราค่อยถอด
ไปชมกันเลยชมฟรีด้วยปัก
โอเค
เข้าอุโมงค์ฆ่าเชื้อนะคะ เดินผ่านได้ด้วยความสมัครใจ ฆ่าเชื้อ เชื้อโรคเยอะ
เฮ้ยช้างคุณตา
น้องไหนไหน
ยังไม่มีเลย
ซูมไปที่เท้า ทุกคนใส่รองเท้าผ้าใบกันหมดเลย ยกเว้นข้างหลังแต่นะตะกร้าเราเท่าไหร่คะ
ตะกร้าละหนึ่งร้อยค่ะ อันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์จากมูลช้างนะคะ แถมให้ลูกค้าทดลองใช้นะคะ
ข้างในก็จะมีกล้วย
ข้างในมีอะไรบ้าง
มีกล้วยมีแตง
มีกล้วย อ้อย
แตง
นี่แตงเหรอ
ใช่
แตง นี่ของโปรดแกนี่ไม่ใช่เหรอต้อทั้งทั้งตะกร้าเลย
ไม่ข้าวเหนียว
นี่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 ก็แถมอันนี้ให้ทุกคน
ปุ๋ยมันช้าง
ปุ๋ยอินทรีย์มวลช้าง
คุณตากลัวไหม
มันก็ บอบอกว่า เขาเป็นเพื่อนฉัน เป็นแฟน ว้าวเยอะมากเยอะมากลงภูเขาด้วย
ข้าวเหนียว
น่ารักครับก่อนครับก่อน
เรามันฟาดความใส่แกนะ
ครับ เฮ้
เออ
ยน่ารักมากเลย
ตัวเดียวกินจะหมดแล้วอ่ะ
พอแล้วพอพอตัวอื่นบ้าง ให้ตัวอื่นบ้างนะ โอ้ยดูสายตาสิโอเคโอเค
ตัวใหญ่มาก
ไปไปจังน้อย นะคะ
ขุนศึกครับขุนศึก
คุณสืบโอ้ยน่ารักจังเลย มีพ่อไหมพ่อมันอยู่ไหน พ่อน่ะ พ่อน่ะ พ่อมันอยู่ไหนแล้วมาจับหน่อยไม่จับไหมเนี่ย เออทำรู้ให้มันทำยังไง มาแล้วตัวใหญ่มากทุกคน ให้ตัวนี้บ้าง ตัวนี้เขารอกินอยู่ วันนี้ฝนตกนะคะ เขาก็เลยไม่มีการแสดง เดี๋ยวเราไปหาของกินดีกว่าค่ะเพราะว่า
ใช่ครับไปหาของกินในเมืองกัน
อาหารเช้ายังไม่ได้กินเลย โอเคค่ะ ไปค่ะ
บรรยากาศดีครับ
ลองดูเขียวๆไป นะ
เขียวเขียว
ไม่ได้โกหกงอเนี่ย กรอบไหมครับ
อืม
อ่า
ไม่ธรรมดา
<laughs>
<laughs> อร่อยอยู่นะพี่
ครับ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านข้าวซอยแม่สายนะจ๊ะ อยู่ใกล้ๆกับร้านเฮือนม่วนใจที่เรามาเมื่อคืนค่ะ
เฮือนม่วน
ตอนนี้กำลังสั่งเมนูอาหาร
กินลองท้องไปก่อน ก่อนที่ข้าวซอยจะมา
เนี่ยมาถึงแล้วเนี่ยได้กินน้ำเงี้ยวอ่ะ เดี๋ยวมาชิมกัน ชิมน้ำก่อน อืมนี่แหละ แบบนี้แหละถึงจะน้ำเงี้ยวของแท้
อันนี้ข้าวซอยหมูพิเศษจ้า
รสชาติหวานหวานมันมันเปรี้ยวๆหอมกระเทียมเจียว แต่มันก็กลมกล่อม อร่อยอร่อย
ข้าวซอยต้องใส่มะนาวนะทุกคนมันถึงจะอร่อย เพราะว่าตอนที่เอามาแรกๆมันจะหวานๆมันๆพอใส่มะนาวปั๊บก็จะตัดเลี่ยนแล้วก็อย่าลืมใส่อันนี้ด้วยหอมแดง มันถึงจะเต็มครบรส
ข้าวซอยสี่สิบห้า น้ำเงี้ยวขนมจีนสามสิบก๋วยเตี๋ยวสี่สิบ ล้ำก็ล้ำก็
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย
เดี๋ยวไปที่อื่นต่อนะคะ ยังไม่รู้ว่าไปที่ไหน ตามไปดูกันค่ะ สวัสดีเจ้า ตอนนี้เฮามาตามฮอยกาสะลองกัน
ตามเรื่องกาสลองซอกบีบ
นี่ก็วัดโลกโมลีนะคะ ตามรอยกาสะลองค่ะ กูจะกินแกงหอยกูจะกินแกงหอย
จะกินตอนนี้
เออไป
นี่แบบนี้เลย
เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระขอพรค่ะ ถ่ายรูปให้หน่อย ไม่มีคนถ่ายรูปให้เลยทุกคน ดูดิ ทุกคนสวย ไป ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเจียงนะคะพายุลมมันเข้าเราก็ตะเวนหาร้านอ่ะมันมันปิด
ร้านเจียง เมื่อกี้เราไปร้านหนึ่งมาบ้านลันได
ร้านเออบ้านรันร้านเต็มแล้วก็ไม่รู้ว่าจะว่างตอนไหน
จริงๆมันมีโต๊ะว่างอยู่แต่ว่าโต๊ะมันไม่พอหกคนนะฮะ
ตอนนี้ก็สั่งเมนูไปแล้วนะคะ
ว้าว โอ้ยิ่งใหญ่นะครับ
ใช่อาหารก็ได้เกือบครบแล้วนะคะอันนี้คือเราสั่งหมดอย่างละสองบางอย่างก็สั่งได้เป็นแค่จานเดียวเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะปิดแล้วโอเคค่ะไปกินกันค่ะ
อาหารที่โต๊ะนะครับ
จิ้มก่อนจิ้มก่อน
มา มาครับทุกคน
รสชาติด้วย
เขาใส่น้ำมะขามนะ อร่อย
เป็ดค่ะเป็ดย่างอร่อยมากสู้ เอ็ม เค ได้อร่อยมาก
กินก่อนทุกคนที่จะต้องหิว
ใช่แล้วก็หิวมากนะคะ
ใช่
เกลี้ยงเลยจ้ะทุกคนเกลี้ยงเลยก็จะมีเป็ดนะคะพอดีทางร้านเขาจัดมาแค่
กลาง
เป็นไซส์กลางแต่เราสั่งไซส์ใหญ่ไปสี่ร้อยแปดสิบอันนี้ก็คงจะต้องให้
ไว้กลางให้ สั่งไว้ใหญ่
แม่เอาไปกินช่วงเช้า
เยอะมาก
ให้คะแนนเลยทั้งหมดนี่แหละ
เต็มสิบทั้งหมดรวม
สิบ
กี่คะแนน
แปดจุดห้า
ชอบอะไรที่สุด
ชอบยาวแม่กินคนเดียวแล้วนะเกลี้ยงหมดเลย ให้คะแนนเท่าไหร่สิบคะแนน มิตาให้ เก้าจุดห้าชอบเป็ดที่สุดเป็ดไปไหนแล้ว เป็ดแล้วก็ลองมาลองมาก็จะเป็นยำ อาจารย์ให้เท่าไหร่
ให้เต็มสิบคือน้ำสับปะรดปั่น
ไปกินปูโรตีต่อชื่อร้านว่าปูโรตีกินข้าวไม่กินหวาน
สันดานไพร่
และตอนนี้นะครับ เรากำลังตามมินตาเข้าไปที่ร้าน มินตา ตอนนี้เราอยู่ร้านไหน
ปูโรตีนะคะ มาหกคนค่ะ
มินตา บรรยากาศร้านอย่างที่เห็นนะครับว่าบรรยากาศร้านคือน่านั่งมากบรรยากาศดีมาก
โรตีแบบไหนคะที่เป็นแบบยอดนิยม
นี่ค่ะ
อ๋อเอานี้ค่ะเอาอันนี้หนึ่งชุด
แล้วอะไรครับ
โรตีทิชชู่นมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเน้นนมก็ตัวโรตีนมธรรมดาก็ได้ค่ะ
ค่ะเอาโรตีนมด้วยค่ะ
โรตีนมนะคะ
แล้วก็เอาโรตีใส่ไข่
ใส่ไข่ชีสไหมคะ
ชีสด้วยก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เมนูน้ำทีนี้เดียว
เอานมร้อนหนึ่งครับนมสดร้อนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็น้ำผึ้ง
เจนอิทมะนาวโซดา
มะนาวโซดาหนึ่ง
นี่มันเป็นชาหาดใหญ่นะคะ ก็คือชาชักเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ อันนี้เอานี้ก็ได้ค่ะ ชาชักนะคะแบบแก้วใหญ่มากทุกคน แม่ให้ลูกชิมก่อนนะแม่ อ่า โซดาขึ้นเลย ขอชิมนี้ก่อน
มา
อันนี้เปรี้ยว
อืม ได้
อร่อยนะแม่
ไม่อวยไม่อวยอันนี้คืออร่อยจริง เดี๋ยวขอลองชิมทิชชู่ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบ ชอบชีสอ่ะ อร่อย ทิชชู่อร่อยค่ะทุกคนกลิ่นหอม มันบางแล้วก็กรอบหอมด้วย มันจะมันๆแล้วก็ไม่หวานมาก
อร่อย
ตัวนี้นะคะอันนี้โรตีเนยนม น่าจะเบสิก รสชาติเป็นเบสิก
อร่อย
เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปเราให้คะแนนก่อน เต็มสิบนะคะอันนี้ขอให้คือมิตาไม่ค่อยชอบชีสเท่าไหร่ขอให้สักแปด ตอนนี้ขอให้สิบเลยตัวนี้สิบตัวนี้ เก้าจุดห้าก็แล้วกัน ส่วนน้ำอันนี้มิตาให้สิบเลย
ทั้งหมด
น้ำหมดนี้เก้าเจ็ดใช่ไหม
แต่น้ำมาสิบ
น้ำสิบ
เก้าจุดห้า
มาถึงตรงนี้ใช่ไหมเก้าจุดห้า น้ำอ่ะ
น้ำเต็มสิบ
อาจารย์อาจารย์ สิบเลยสิบทุกอย่างใช่ไหม
อร่อยอร่อย
ไม่ได้อวยนะจริงๆเลยใช่ไหม แล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายเจ้า สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็ยังอยู่ที่เชียงใหม่นะคะกำลังจะเดินทางกลับค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน ขายของฝากนะคะ
ฝาก
นี่กำลังเลือกเลือกร่มเลยนะคะเป็นเป็นร่มเหนือ ร้อยเจ็ดสิบบาทเอาอันนี้ค่ะ คือมีอันใหม่อีกไหมหรือว่ามีแต่แค่นี้แค่นี้โอเคค่ะ ค่ะพี่เขาบอกว่าร่มนะคะกระดาษเนี่ยเอาจะบีบตาบีบตาทำไมแต่จะให้ดูร่ม เนี่ยกระดาษเป็นมันอย่างเงี้ยค่ะเป็นกระดาษสายิ่งโดนน้ำยิ่งมันค่ะพี่เขาบอกว่าอย่างนั้นนะไม่รู้ว่ามันจะมันจริงหรือเปล่าแต่ว่าที่แน่ๆถ้าโดนหนูแทะนี่คือยังไงก็พังค่ะทุกคน นี่ก็เป็นผ้าถุงแบบกาสลองสองปีบค่ะทุกคนมีรูปด้วยเห็นไหมยาย่า อันนี้อันนี้อันนี้สองปีบมั้งเนี่ยสองปีบมีกาสลองเพราะดูเรียบๆแต่ชอบชุดสองปีบมากดูอินเตอร์ดู high อ่ะดูร่วมสมัย สวยสวยสวย ราคาเนี่ยอันนี้ก็พันเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะนี่แบบนี้สวยมากแบบนี้คือสองพันหกนะคะไปดูของกินกัน เอออันนี้โอเค อันนี้น่าซื้ออยู่ไปฝากฝากแม่ไหมอย่างเงี้ยเป็นของฝาก อันนี้บ๊วยดอกเหมยค่ะอันนี้ บ๊วยซากุระ ปกติเป็นคนไม่ได้ชอบกินบ๊วยไง ก็สำหรับใครที่ชอบกินบ๊วยกินอะไรอย่างเงี้ยพวกจุกจิกก็มาซื้อที่นี่เดี๋ยวซื้ออันนี้ไปฝาก ไปขอนแก่น ราคาสี่สิบบาทโอเคอันนี้เอากะละแมนะคะทุกคนกะละแม
เราได้ของเราแล้ว นี่แหนม มีแหนม
นี่แหนมแหนมอะไรอ่ะ
แล้วก็มี น้ำพริกหนุ่ม
อันละเท่าไหร่ถ้าตกอันละเท่าไหร่ก็
อันนี้ร้อยหกห้าทั้งหมด
ร้อยหกห้ากี่อันเลย
แล้วก็อันนี้เพื่อนฝากซื้อเพื่อนที่ทำงานฝากซื้อข้าวซอยตัด เขาอยากกิน
อันนี้คือหาซื้อได้ทุกตามทั่วไปไปซีกรอบอะ ตากล้องเขาอยากกินค่ะ อันนี้ข้าวแต่นนะเจ้าข้าวแต่น แคบหมูไร้มันนะคะสูตรดั้งเดิมถุงละสี่สิบห้าบาทสามถุงร้อยยี่สิบ แคบหมูไร้มันปรุงซีอิ๊วแคบหมูไร้มันธรรมดา แคบหมูไร้มันสมุนไพร ที่กลางร่มนี่ไม่ไรนะคะคืออยากให้เข้าธีมเฉยๆก็ซื้อมาแล้วก็ต้องใช้ให้คุ้มค่ะ
สมัยแต่ก่อนเนี่ยเอาไว้ดองดองของขาย
ของขาย
พวกท้อดองกระเทียมดอง
ไม่ได้ขายดองมาโชว์ เขาบอกว่าเอาไว้ดองผลไม้ขาย
เก็บไว้
นี่แบบผ่านมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
อาม่า
โอ้ห้าสิบหก
รุ่นอาม่าครับรุ่นอาม่า
แก่กว่าเราอีกนะ
สมัยอาม่าอากงนะครับ
บริการดีอยู่นะคะทุกคนที่เขาถามว่าจะใส่ถุงหรือว่าจะใส่กล่องเวลาใส่กล่องแบบนี้คือเราเสียเสียค่ากล่องเพิ่มไหมคะ ใส่กล่องฟรีด้วยนะคะทุกคน
ไปครับจะแพ็คของ
อันนี้เห็นว่า
เสร็จครับ
พิเศษพี่เขาพี่เขาใจดีมากขอบคุณนะจ๊ะ
ครับ
สี่ร้อย
ห้าสิบสองบาทห้าร้อยครับ
สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
ครับผม
ยังไงก็ติดตามกันตอนต่อไปนะคะ
บ๊ายบายครับ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ ร้านมบธนเดชตอนนี้เราก็จะมากินข้าวที่นี่กันเนาะเป็นข้าวเช้า ข้าว มันจะไวกว่าเป็นเมนูอาหารแบบคล้ายๆข้าวแกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแบบจานเดียวก็มีนะพวกหลุกคั่วพริกเกลืออะไรพวกนี้ ให้ชำระเลยเนี่ยเลย
ตาได้เลยจ๊ะ
ตาได้ปลาหมึกเขาเรียกว่าปลาหมึกอะไรนะคะปลาหมึกปรุงแตกค่ะปลาหมึกปรุงแตกทุกคน ตัวละห้าสิบห้าบาท แกงจืดลูกเงาะ แกงจืดลูกเงาะ
ลูกใหญ่ไง
ลูกเงาะ
รายการทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ
เราต้องเดินทางแล้วก็กินอาหารจานนี้เนาะเพราะว่ามันจะได้แบบเร็วๆไป หมูก็เป็นก้อนใส่วุ้นเส้น ความจริงมันมีเมนูเป็นชุดด้วยนะ อันนี้ปลาหมึกพุงแตก รู้สึกว่าคล้ายๆกันนะเนี่ย
ครับเดี๋ยวลองลองกินดูว่ามันจะอร่อยขนาด
เปิดพี่เปิดเปิด เออไม่ต้องลีลาไม่ต้องลีลาเอาเลย
ก็อยากมาลองชิมมา
ขอชิมหน่อย พี่อร่อยอยู่นะพี่พี่ไม่ได้ว่านะอร่อยอยู่ <laughs> อร่อยอยู่